มิ้วกี้ ไปรยา เล่านิทานแฉแซบผู้หญิงคนหนึ่งหย่ากันยายน แต่แฟนใหม่ของสามีเก่าเพิ่งลง Anniversary 1 ปีคือคบตั้งแต่ก่อนหย่าแต่ปล่อยผู้หญิงโดนด่ามานาน กลายเป็นประเด็นร้อนที่สังคมจับตามองอีกครั้ง เมื่อยูทูบเบอร์สาวสุดแซ่บชื่อดัง มิ้วกี้ ไปรยา อดีตภรรยาของแดนนี่ ดานิเอล เบลสซิ่งได้ออกมาเล่านิทานแซ่บๆที่ฟังแล้ว story คุ้นๆแฉเดือดผู้ชายคนหนึ่งแต่ไม่ได้ระบุว่าผู้ชายคนนี้หมายถึงใคร โดยเจ้าตัวได้ระบุว่า พวกเธอเรามีนิทานมาเล่าให้ไว้เรื่องหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเขาหย่าเดือนกันยายน แต่ล่าสุดแฟนใหม่ของสามีเก่าที่หย่าไป ลง Anniversary 1 ปีในเดือนเมษายนนี้ นั่นหมายความว่าเขามีแฟนคนนี้แล้วตั้งแต่ก่อนหย่า และผู้ชายคนนี้ก็ปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นจำเลยสังคมมาเป็นเวลายาวนานมากว่า มีแฟนใหม่ move on ไว ต่างๆนานาอีกมากมาย แต่จริงๆผู้ชายก็ทำเราแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายเขาถึงไปพูดกับคนอื่นว่าเขาไม่มีใคร แล้วปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งโดนกระแสสังคมด่ามาตลอด เราบอกพวกเธอแล้วใช่ปะว่าวันหนึ่งทุกอย่างจะเปิดเผย แต่ในตัวนิทานผู้ชายเขาไม่เปิดตัวผู้หญิงคนใหม่ มันเป็นนิทานนะ พวกเธออย่าคิดมาก มันเป็นนิทานก่อนนอนก็มูฟออนไวเหมือนกันแล้วทำไมปกปิด บอกคนอื่นว่าไม่มีใครทำไมถึงปล่อยให้ผู้หญิงดูไม่ดีอยู่คนเดียว ทำแบบนี้ทำไมเปิดไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอดทุกวันนี้เรายังโดน ตัวละครยังโดนข้อหานี้อยู่เลย ผู้หญิงเป็นฝ่ายผิดเสมอเหรอ จากนั้นมิ้วกี้ก็ได้พูดดักดราม่าว่าพวกเธอไม่เข้าใจฉันหรอกว่านิทานตัวผู้หญิงมันโดนอะไรมาบ้าง ซึ่งตัวละครผู้ชายก็มูฟออนไวเหมือนกัน หย่ากันยายนแต่ครบรอบ1 ปีเดือนเมษายน งานนี้ทำเอาหลายคนที่ได้ฟังแล้ว ต่างมีการวิเคราะห์โยงไปถึงเรื่องของมิ้วกี้ ไปรยากับอดีตสามี แดนนี่โดยมีการไล่เรียงไทม์ไลน์ว่าทั้งคู่มีปัญหากันมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 ประกาศลดสถานะสามีภรรยากันเมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2565 และหย่ากันเดือนกันยายน 2565 โดยฝั่งผู้หญิงลง Anniversary กับแฟนใหม่เมื่อเดือนมกราคม 2566 ส่วนฝ่ายชายนั้นแฟนใหม่ลง Anniversary เดือนเมษายน 2566